ผมพามาดูที่ Semiconductor หน่อยนะฮะ Semiconductor เนี่ยผมอ่านเจอข่าวนี้นะเมื่อเช้าเรื่องของ ASML หลังจากที่ปฏิเสธกันมาโดยตลอดเราพูดถึง ASML มาตั้งแต่ปีที่แล้วจำได้ไหมว่าผลิตตัว High NA EUV นะสำหรับคนที่ตามเรื่องไม่ค่อยทันนะผมสรุปแบบคร่าวๆให้ฟังแล้วกัน ASML เนี่ยเป็นผู้ผลิตนะเครื่อง lithography แบบที่เห็นในรูปเนี่ยที่ดีที่สุดในในโลกนะครับแล้วก็ผลิตเครื่อง EUV ได้ดีที่สุดในโลก ที่เขาก็ออกเครื่องตัวใหม่มาชื่อว่า High NA EUV นะครับก็คือโอ้เครื่อง EUV ระดับพิเศษ ระดับโลก ระดับท็อปสุดนะเรียกว่าเจ๋งสุดแล้วอะนะฮะเครื่องหนึ่งเครื่องเนี่ยมีน้ำหนักเท่ากับ Airbus สอง คัน เครื่องเนี้ยที่คุณเห็นข้างหลังเนี่ยเท่ากับเครื่องบิน Airbus เนี่ยสองคันเลยนะคือตามข่าวที่บูมเบิร์กรายงานนะโคตรหนักแล้วก็โคตรใหญ่นะนี่คือ หนึ่ง เครื่องนะฮะผลิตทีเนี่ยผลิตไม่เยอะหรอกปีหนึ่งนะฮะปีแล้วเนี่ย ship ออกไปทั้งหมด สิบ เครื่องนะครับ Intel เนี่ยเอาไปทั้งหมด หก เครื่อง แล้วก็หลังจากที่ สิบ เครื่องขายหมดเนี่ยต้องบอกว่าหุ้นของ ASML เนี่ยขึ้นกระจาย สิบ เครื่องที่ผลิตไป หก เครื่องเนี่ยไปสู่เอ่อ Intel อีก สี่ เครื่องไม่ได้ระบุว่าไปที่ไหนนะครับแต่ว่าไม่ได้ไปหา TSMC ผู้ที่ผลิต Semiconductor อันดับหนึ่งของโลก ล่าสุดมาแล้วครับ TSMC ยอมรับแล้วครับว่ามีการพูดคุยหรือมีความพยายามในการเจรจากับ ASML อยู่ตลอด แล้วก็เตรียมพร้อมจะนำเข้าจะซื้อเครื่องแล้วนะครับยอมซื้อ High NA EUV ของเอ่อ ASML แล้วนะก่อนหน้านี้ไม่ซื้อโดยให้เหตุผลว่าด้วย EUV ตัวเก่าบวกกับ Multi Patterning นะเทคนิคที่ TSMC พัฒนาขึ้นเนี่ยก็เพียงพอที่จะทำแบบ สอง นาโนสบายๆนะครับแต่ว่าก็ด้วยความอยากลองนะผมเข้าใจว่าอาจจะได้รับบทเรียนจากตอนที่ Intel เนี่ยทำแบบนี้หรือเปล่า Intel เนี่ยพลาดแบบนี้นะฮะ Intel เนี่ยเป็นคนให้สันถ้าย้อนย้อนเวลากลับไปนะเล่าคร่าวๆกัน เป็นคนให้เงินสนับสนุน ASML พัฒนาไอตัวเครื่อง EUV นะสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ Intel ยิ่งใหญ่นะฮะตอนนี้ก็ความยิ่งใหญ่ก็ลดลงไปเยอะนะฮะค่อนข้างที่จะ dominant ตลาดแล้วค่อนข้างตอนนั้นก็เรียกว่าเบ่งกล้ามานะไปไหนมาไหนก็เท่ไปหมดนะเราเห็นชิปต่างๆก็ Intel ไปหมดเลยนะฮะเดินอย่างหล่อเลย ช่วงที่ให้เงินวิจัยกับ ASML เนี่ยพัฒนาตัวเครื่อง EUV ครั้งแรกออกมาเนี่ยตัวเองไม่ซื้อนะตลกไหมตัวเองไม่มั่นใจในเครื่อง EUV ของ ASML ทั้งนั้นที่ตัวเองเป็นคนให้งบสนับสนุนพัฒนา แต่คนที่ซื้อคือใครฮะ คนที่ซื้อคือ TSMC และวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยนี่คือข้อผิดพลาดหลักเลยนะทำให้ Intel เนี่ยกลับตัวไม่ทันนะฮะสุดท้ายก็มาซื้อทีหลังนะแต่มันไม่ทันละมันไปกันไกลแล้วนะครับว่าตอนแรกเขาไม่เชื่อนะเขาไม่เชื่อเรื่องของเทคโนโลยีตัว EUV นะตอนนั้น Intel ไม่เชื่อ ตอนนี้ก็หันมาเชื่อก็รู้สึกจะสายไปนะครับ เพราะฉะนั้น TSMC ครั้งนี้หลังจากที่ ASML เนี่ยทำตัว High NA EUV ออกมา ซึ่งมันแพงมาก ๆ เลยนะเนี่ยสามร้อยแปดสิบ ล้านต่อเครื่องนะ แล้วก็ TSMC บ่นยับเลยนะ บอกว่าแพงเกิน ก็กลัวตกรถด้วยหรือเปล่านะผมเดาว่าอย่างนั้นนะฮะถึงแม้จะยืนยันว่าไม่จำเป็นต้องใช้ แต่ว่าก็แอบใจนึงก็คงแอบกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะเดี๋ยวจะเหมือน Intel แล้วก็แซงเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อมาหน่อยก็ดีนะผมเข้าใจว่าน่าจะซื้อไม่เยอะยังไม่ได้ระบุจำนวนนะว่าซื้อมากี่เครื่อง แต่ว่าจะซื้อละนะแล้วก็ประกาศว่ามีดีลที่คุยคุยกันไว้อยู่ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะตามสเปคของเครื่อง High NA EUV ของ ASML เนี่ยผลิตได้ แปด นาโนนะแปด นาโนแบบไม่มี multi patterning แปด นาโนแบบไม่มี multi patterning เพราะฉะนั้นถ้ามี multi patterning สงสัยลงไปได้ไกลอยู่เหมือนกันเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยตัว TSMC เองก็ต้องเอาเครื่องมาลองดูก่อนนะว่าจะสามารถลงไปได้ขนาดนั้นไหมคราวที่แล้วนะย้อนความกลับไปเมื่อปีที่แล้วหน่อยก็มีเพื่อนๆลงทุนนะอันนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนแต่ว่าผมย้อนความให้ฟังว่าหลังจากวันที่เราอ่านข่าวตัว ASML เนี่ยที่เตรียมพร้อมจะจะขายประมาณสิบเครื่องนะแล้วก็ขายหกเครื่องกับ Intel เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยหุ้น ASML มันก็ยังไม่สูงมากเนาะก็ถ้าซื้อตั้งแต่ตอนที่ข่าวมันออกอะ performance ปลายปีหุ้นก็ขึ้นพอดีตอนส่งมอบเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแอบคิดอยู่นะครั้งนี้ก็แอบคิดว่าพอข่าวอย่างออกมันออกแบบนี้เนี่ยถ้าเราซื้อตอนนี้ <laughs> นี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะไปศึกษากันก่อนนะเออแต่ว่าถ้าเราซื้อตอนนี้เนี่ยแล้วแล้วตอนที่ส่งมอบจริงๆเนี่ยหุ้นขึ้นไปวะ <laughs> จะขึ้นด้วยไหมนะฮะเราก็จะส่งกันกี่เครื่องนะซึ่งยังไม่ได้ประกาศแต่ตอนนี้เรารู้ว่าเขาดีลกันอยู่นะคิดว่าน่าจะต้องซื้อแน่นอนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะเพราะว่าเวลาคุณส่งสิบเครื่องนะคุณคิดดูนะคุณก็จะได้มาเท่าไหร่ได้ไอ้ไอ้สามร้อยแปดสิบคูณคูณสิบอ่ะก็คือ สามพัน กว่าล้านเลยนะเว้ยเป็น billion เลยนะ สามจุดแปด billion เลยนะคุณขายแค่สิบเครื่องอ่ะนะบ้าไปแล้วนะฮะก็ยอดขายก็เยอะอยู่เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกหรอกที่หุ้นมันจะขึ้นนะว่าเครื่องหนึ่งมันสามร้อยแปดสิบล้านเข้าไปแล้วนะถ้าซื้อไปสิบเครื่องก็ สามจุดแปด billion นะโคตรเยอะ ประชาสัมพันธ์ไว้นิดนึงว่าเดี๋ยวผมกำลังจะทำสินค้าออกมาตัวหนึ่งนะตั้งใจจะทำให้กับ เอฟ ซี โดยเฉพาะนะฮะผมจะทำที่นอนมารุ่นหนึ่งนะคล้ายๆเป็นซีรีส์แรกแล้วกันนะที่นอนซีรีส์หนึ่งจะเป็นราคาแบบมิตรภาพเพื่อจะให้กับ เอฟ ซี โดยเฉพาะนะฮะราคาเนี่ยผมว่า range อยู่ประมาณเนี่ยประมาณ หกเจ็ดพัน อะไรเนี่ยนะ เจ็ดพัน ผมว่า เจ็ดพัน เนี่ยแหละแต่ว่าคุณภาพเนี่ยก็คือผมจะทำให้มันดีที่สุดนะเหมือนเหมือนหลังละหลายๆหมื่นในห้างนะฮะ <laughs> เพราะว่าคุณก็รู้อยู่ว่าสินค้าพวกนี้มันมีบวกค่าการตลาดไปเยอะนะครับเอาไว้เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆสนใจนะเดี๋ยวไว้ผมจะประกาศทำจำนวนจำกัดนะคงไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะทำแค่เอาขำๆนะแล้วก็ใครที่สนใจอยากจะได้ที่นอนนะแบบดีๆหน่อยขนาดหกฟุตอะไรแบบนี้ไม่ได้ไม่แพงนะราคาเนี้ยเลยราคาโรงงานแค่พออยู่ได้เนี่ยก็โอเคแล้วนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ประชาสัมพันธ์ไปแล้วกันเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วก็จะเอามาให้เพื่อนๆหน่อยนะฮะก็ใครอยากอุดหนุนก็ยินดีเชิญนะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากโฆษณา <laughs> มีขึ้นไปด้านล่างด้วยก็ติดต่อมาได้นะฮะติดต่อมาได้เดี๋ยวมีน้องรับโทรศัพท์อยู่นะครับแล้วก็ว่ากันไปสามารถโฆษณามุมขวาล่างได้นะหรือว่าใครอยากจะมีโลโก้อะไรกิจการตัวเองโฆษณาราคากันเองก็ได้นะเพราะว่าหมุนหมุนอยู่ข้างล่างอะไรแบบนี้นะฮะช่วงแรกๆยังไม่มีอะไรมากอยู่ถือว่าช่วยกันขอบคุณที่ติดตามบ๊ายบายนะครับ Have a nice day.